ไต้ฝุ่นฟงวองก่อการร้ายอีกครั้ง พัดถล่มไต้หวันฝนฟ้าตกหนักประชาชนอพยพหนีภัยพายุไต้ฝุ่นฟงวองที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางตะวันออกของไต้หวัน ในวันพุธที่ผ่านมาทำให้ประชาชนในพื้นที่ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนกว่า 8,300 คนหลังจากพายุก่อให้เกิดฝนตกหนัก และน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ภูเขา กรมดับเพลิงไต้หวันรายงานว่ามีประชาชนมากกว่า 8,000 คนถูกอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย โดยส่วนใหญ่อยู่ในมณฑลยี่หลานและหัวเหลียน ซึ่งได้รับผลกระทบจากมรสุมที่พัดลงมาจากทิศเหนือจนทำให้ปริมาณน้ำฝนเพิ่มมากขึ้น ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวัน ระบุว่าพื้นที่ตงซานในมณฑลยี่หลานมีปริมาณฝนตกสูงถึง 794 มิลลิเมตรภายในวันเดียว และมีรายงานเกี่ยวกับผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 51 คนหน่วยงานท้องถิ่นได้สั่งปิดโรงเรียนและธุรกิจส่วนใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ของเกาะเพื่อความปลอดภัย ภาพจากสื่อโทรทัศน์ไต้หวันทำให้เห็นถึงความรุนแรงของน้ำท่วมในหลายหมู่บ้านของมณฑลยี่หลาน ซึ่งเป็นพื้นที่ชนบทและภูเขาเป็นส่วนใหญ่น้ำท่วมบางส่วนสูงถึงระดับคอทหาร จึงต้องเข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในบ้าน หงชุนอี้ชาวประมงในพื้นที่เล่าเกี่ยวกับความกลัวในคืนนั้นว่าน้ำท่วมเข้ามาในบ้านของเขาเป็นอันตรายมากน้ำท่วมสูงถึง 60 เซนติเมตร ในชั้นล่างพร้อมกับฝนตกหนัก และรวดเร็วจนระบบระบายน้ำไม่ทันการรับมือ ไต้ฝุ่นฟงวองเคลื่อนตัวเข้ามาจากฟิลิปปินส์และอ่อนกำลังลง หลังจากก่อให้เกิดความเสียหาย และฆ่าชีวิตของประชาชนจำนวน 25 คนในฟิลิปปินส์ก่อนจะมุ่งหน้ามายังไต้หวัน โดยศูนย์พยากรณ์อากาศคาดว่าพายุจะเคลื่อนผ่านปลายทางใต้ของไต้หวันในเวลาช่วงเย็นของวันพุธนี้ก่อนจะออกสู่มหาสมุทรแปซิฟิก แม้ว่าพายุจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเมืองซินจูทางฝั่งตอนเหนือ ซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัท TSMC ผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ก็ยังเป็นเรื่องร้อนๆที่พายุฟงวองเป็นพายุใหญ่ลูกที่2ในรอบไม่ถึง2เดือนที่พัดถล่มไต้หวันหลังจากในเดือนกันยายนพายุอีกลูกหนึ่งก็ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในเมืองหัวเหลียนและฆ่าชีวิตของประชาชน 18 คน แหล่งที่มา Channel News Asia